สวัสดีครับพบกับช่อง OHO DOM อีกแล้วนะครับ ครับตอนก่อนอื่นก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เนื่องจากว่าในการบันทึกเสียงนะครับ ใช้ไมค์ติดที่ หมวกกันน็อกแล้วก็มีปัญหาอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็เสียงเข้านะครับ แต่ว่า มีเสียง ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กตลอดเวลาเลยนะครับ ผมก็เลยต้องตัดเสียง ซาวเสียงเครื่องยนต์ออกนะครับ แล้วก็จะต้องมาบันทึกเสียงลงทีหลังนะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับทำให้อรรถรสในการรับชมเนี่ยนะครับ เสียงเครื่องยนต์เสียงรอบข้างหายไปนะครับ อันนี้ก็พยายามจะแก้ปัญหาอยู่นะครับ ในวันนี้นะครับก็นะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ ลงคลิปเกี่ยวกับการเปลี่ยนยางนะครับ ซึ่งก็ผ่านมาใช้มาประมาณ สองพัน โล สองพัน โลกว่าแล้วนะครับ กับยาง Pirelli Scorpion Trail ทู นะครับ ก็ต้องยอมรับเลยว่าประสิทธิภาพของยางตัวนี้ดีกว่ายางติดรถ แทบจะหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ ในการเกาะถนนความนิ่มนวลแล้วก็ ความนิ่งนะครับ ยอมรับเลยว่ามันคุ้มค่านะครับ ในส่วนของราคาเนี่ยอันนี้อันนี้ผมต้องขอ ให้ท่านผู้ชมไปลองไป ติดต่อทางร้านดูนะครับ เพราะว่าร้านแต่ละร้านเนี่ยนะครับเขามีโปรโมชั่นมีราคาที่แตกต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าทางร้านเขาจะ รับยางมาในช่วงไหนอะไรยังไงนะครับ และบางร้านมีโปรแบบไหนนะครับลดแลกแจกแถมแบบไหนนะครับ ซึ่งไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองลองไปติดต่อดูแต่แต่ นะฮะ โอเคเลยครับยางตัวนี้โอเคเลยนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ ก็ ถึงกำหนดนะครับที่ผมจะต้องนำแม่ทับทิมของผมนะครับ หรือ CB 500X ของผมเนี่ยนะครับ ไปเช็คระยะ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลนะครับ แต่จริงๆแล้วมันเลยมาเป็น สองหมื่น โลแล้วแหละนะครับ เพราะว่า ผมจองคิวที่ศูนย์บริการแล้วมันมันไม่ได้นะครับ คิวมันเยอะนะครับ ผมใช้บริการของ บิ๊กวิงที่เลียบด่วนรามอินทรานะครับ หรือ บิ๊กวิงกรุงเทพนะครับสำนักงานใหญ่นะครับ นี่คิวค่อนข้างแน่นนะครับ ก็จองตั้งเดือนกว่านะครับ กว่าจะได้คิวนะครับ ก็ทำให้ล่วงเลยมาเป็น สองหมื่น กิโลแล้วนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับไปไปดูว่านะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับในการ service นะครับที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลเนี่ยจะต้องจ่ายเงินสักเท่าไหร่นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะเข้ามาใช้ CB 500X นะครับ ในในค่าย Honda เนี่ยนะครับ จะได้รู้ว่าเอ้ยมันมัน แพงแค่ไหนอะไรยังไง เพราะว่า เขาเล่าว่านะครับใช้รถบิ๊กไบค์แล้วมันจะโอ้โหมีค่าใช้จ่ายแพงนะครับ กินน้ำมันอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ ครับก็อย่างอย่างเรื่อง อการกินน้ำมันก็อย่างที่ผมเคย เรียนท่านผู้ชมนะครับว่า เจ้า CB ห้าร้อย X เนี่ยนะครับมันกินน้ำมันประมาณแค่ไหนนะครับเนี่ยดูจาก หน้าปัดรถผมเนี่ยนะครับจะเห็นอยู่อยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง กิโล ต่อลิตรเลยนะครับก็ค่อนข้างประหยัดมากนะครับแต่ก็ยืนพื้นประมาณ สามสิบ นะครับ สามสิบ กิโลเมตรต่อลิตรก็ที่น้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับ ก็ เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งนะครับที่ที่น่าใช้นะครับส่วนความคล่องตัวนะครับ เรื่องนี้ต้องต้องบอกเลยว่าโอ้โหคล่องตัวมากนะครับ นี่ก็ รถเล็กไปได้เราก็ไปได้เกือบเท่าเขาเลยล่ะครับนะครับแล้วก็ความนิ่งนะครับ ก็โอเคการควบคุมง่ายนะครับ การทรงตัวก็ดีนะครับ balance ดีนะครับ ส่วนในเรื่องอความแรงอันนี้ต้องต้องเรียนว่า จะไปแรงสู้กับพวก Versys พวก V-Strom ของ Suzuki อะไรเงี้ยเราเราต้องต้องยอมยอมทำใจนิดนึงว่าสู้เขาไม่ได้หรอกนะครับนี่เรื่องจริงนะครับ เพราะว่าของเขานี่โอ้โห บอกตรงว่าเครื่องเขาใหญ่กว่าด้วยแหละเขาหก หกร้อยห้าสิบ นะครับของเราห้าร้อยอัตราเร่งเขาดีมากแต่ว่า อัตราเร่งดีนะครับมันก็ขึ้นต้องไป จ่ายตรงค่าค่าเชื้อเพลิงที่ที่สิ้นเปลืองมากกว่านะครับ สิ้นเปลืองเท่าไหร่อันนี้ก็ท่านที่เคยใช้อยู่ก็น่าจะทราบอยู่นะครับ แล้วก็ ในการ service ต่างๆนะครับ ยี่ห้ออื่นก็อาจจะค่อนข้างแพงแพงกว่าแน่นอนนะครับ นะครับก็ ลองไปสืบสืบกันเอาเองนะครับ เดี๋ยวจะเป็นการโจมตียี่ห้ออื่นเขานะครับ ของผมนี่ใช้ตัวนี้ก็คือมันไปได้สบายๆนะครับเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องปูดปาดอะไรมากนะครับยืนพื้น ร้อย ร้อยยี่สิบนะครับเดินทางไกลนะครับ ใช้งานทุกวันนะครับ ก็สะดวกดีนะครับ บางคนคิดว่าโอ้โหใช้งานทุกวันขับในเมืองทำไมไม่ใช้รถเล็กนะครับ มันมันมันต่างกันเยอะนะครับใช้รถเล็กเนี่ย คุณ ต้องใช้เขาเรียกอะไรอัตราเร่งมันมันน้อยอ่ะมันกำลังมันไม่พอนะครับคือบางครั้งเนี่ยมันมีจังหวะนะครับมีจังหวะที่จะต้องเร่งแซงหรือว่ามุดอะไรต่างๆเนี่ย ไอ้เจ้าตัวเนี้ย CB ห้าร้อย X มันมันกำลังมันพอที่ มันจะปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดไปได้เลยใช้เวลานิดเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นรถเล็กเนี่ยมันต้องมันต้อง ต้องเผื่อนะครับต้องเผื่อบางทีมันไม่พ้นอันตรายเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับผมเนี่ยบางครั้งจะต้องไปตรวจงานที่ต่างจังหวัดนะครับก็ใช้ตัวนี้แหละนะครับ ไกลๆผมผมก็ใช้ตัวนี้ขับไปนะครับเพราะว่ารถยนต์นี่เก็บไว้เลยนะครับมันแทบจะไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่ามันคล่องตัวดีนะครับแล้วก็ประหยัดนะครับประหยัดกว่ารถยนต์เยอะนะครับ อาจจะว่าสำหรับท่านที่ติดเรื่อง เรื่องแอร์เรื่องอะไรอันนี้ก็ต้องต้องต้องบายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมาใช้บิ๊กไบค์ก็ต้องยอมรับสภาพว่า สำหรับคนที่ชอบบรรยากาศ ลมธรรมชาติจริงๆนะครับจะร้อนจะเย็นจะฝนก็ต้องต้องต้องยอมรับได้นะครับ แต่มันก็เป็นเป็นรสชาติที่ที่ดีฮะให้ความอิสระดีนะครับ นะฮะ มุดซ้ายมุดขวาเร็วดีนะครับคล่องตัวดีนะครับ แล้วก็ เดินทางไกลก็ไม่เหนื่อยนะครับไม่เหนื่อยเลย นะครับ อาจจะมีบ้างนะครับที่ว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดอย่างอย่างที่เคยเรียนว่าถ้าเกิดเรานั่ง แขนตึงไปเนี่ย มือมันก็จะไปกดที่ <coughs> คันเร่งนะครับ มันก็อาจจะทำให้ปวดมือนะครับแต่ถ้าเรานั่งถูกวิธีนะครับหย่อนแขนหน่อยนะครับมือเราแขนเราไม่ไปกดกดไปที่มือมือกดไปที่แฮนด์เนี่ยมันก็ ทำให้ไม่ไม่เกิดอาการมือชาหรือปวดมือนะครับ <coughs> อาจจะมีเจ็บก้นบ้างนะครับนั่งขับไกลๆนะครับมันก็ขยับ หรือว่าจอดพักได้นะครับก็ก็ก็ ไม่ถึงกับทารุนรุนแรงอะไรขนาดนั้นนะครับเหนื่อยเมื่อยก็พักนะครับ สำหรับวันนี้นะครับที่ <coughs> จะไปตรวจสภาพนี่นะครับก็ มี หลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องกรองอากาศนะครับ ที่จะต้องเปลี่ยนนะครับแล้วส่วนน้ำมันเครื่องนี่ก็ยังยังเดี๋ยวต้องดูว่าเขา ของผมมาระยะที่เท่าไหร่เขาจะมีบันทึกไว้นะครับผมก็จำไม่ได้ นะครับ แต่ถ้าเราเอาเกรด พรีเมียมนะครับ เกรดพรีเมียม น้ำมันสองข้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเปลี่ยน หนึ่งหมื่นสองพัน โลเปลี่ยนครั้งเนี่ยนะครับ ค่าใช้จ่าย ก็อยู่ที่พันกว่าบาทนะครับที่ที่เคยเปลี่ยนนะครับพันกว่าบาท ครับถ้าเราไม่ซีเรียสนะครับเอาแบบเกรดธรรมดาเปลี่ยนสัก หกพัน โลครั้งเนี่ย ก็ไม่เกินพันนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับที่ว่าจะเลือกนะครับ อันนี้ถนนรามอะไรนะรามอินทรานะครับ ก็ การจราจรก็เริ่มดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาเริ่มรถไฟฟ้าสีชมพูเนี่ยเขาเริ่มที่จะ คืนผิวจราจรให้บ้างแล้วบางส่วนนะครับก็ทำให้การจราจรเนี่ย ค่อนข้างดีขึ้นนะครับ ก็ขับไม่เหนื่อยนะครับ อ่ะ ต้องเลี้ยวตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมเลยอีกเกือบลืมแล้วนะครับ อันนี้ก็จะ เลี้ยวไปลงที่ถนนเลียบ ทางด่วนรามอินทรานะครับ ในส่วนของ รถไฟสีแดงเออแก้ไขครับรถไฟสีชมพูนะครับ แต่เดิมเขาก็จะเปิดสิงหากันยานะฮะให้ทดลองนั่งแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะเลื่อนไปต้นปีหน้าแล้ว นะครับก็เป็นธรรมดาครับการก่อสร้างนะครับก็ต้องมีช้าบ้างนะครับเป็นปกตินะครับคือจะว่าเขาก็ลำบากนะครับเพราะว่า ในการก่อสร้างทุกครั้งเนี่ยมันมันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับที่ที่ทำให้ล่าช้านะอันนี้เราก็ไม่ว่าแต่ว่าทำให้มันเสร็จแล้วกันนะครับอย่าให้มาโดเดเป็นเสาอนุสาวรีย์เหมือนโครงการโฮเวลแล้วกันนะครับนะไปแซวเรื่อง เรื่องอื่นเขาซะแล้วนะครับ อันนี้ก็จะลงไปที่ถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะครับ หรือถนนเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับ โอ้โหวันนี้ ปกติรถไม่ค่อยติดนะครับวันนี้ทำไมรถเยอะจังเลยก็ไม่รู้ ผมมามาทีไรเนี่ยนะครับ ยูเทิร์นผิดทุกทีนะครับแต่นี้ไม่รู้เป็นยังไงดูแล้วดูอีกนะครับ ขับเพลินๆยังไงก็เผลอทุกทีเลย เนี่ย <coughs> ค่อนข้างติดเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ไปได้นะครับ ดูกระจกบ่อยๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ บางครั้งเนี่ยบางทีมีเพื่อนร่วมทางนะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับที่เขาตามหลังเรามานะครับ เเรามีช่องก็จริงนะครับพอเราจะไปเนี่ยดูดูรถหลังก่อนนะครับบางทีเพื่อนร่วมทางเราเขาก็จะแทรกไว้ในช่องเหมือนกันนะครับ ให้เขาไปก่อนดีกว่านะครับแล้วเราค่อยค่อยไปนะครับดูกระจกบ่อยๆนะครับบางทีเดี๋ยวกลายเป็นตัดหน้าเข้าไปนะครับ เนี่ยครับช่องแค่นี้ปุ๊บไปแล้วครับ ถ้ารถเรากำลังน้อยนะครับบางทีมันมันไม่ทันนะครับมีช่องนิดเดียวเราแทรกไปไม่ทัน นะครับ ดังนั้นท่านผู้ชมที่บอกว่าโอ้โหกลัวจังเลยเดี๋ยวจะ ขับไม่คล่องนะครับ ไม่นานครับประมาณอาทิตย์เดียวเนี่ยคล่องตัวแล้วนะครับ ใช้ได้สบายแล้วนะครับใช้ได้แบบรถเล็กเลยนะครับ ขับง่ายกว่าด้วยเพราะว่าด้วยที่ว่าล้อล้อเขาใหญ่นะครับฉะนั้น ตามรอยต่อของถนนเนี่ยนะครับเห็นคอนกรีตที่เป็นเห็นตรงเส้นปะเนี่ยนะครับ มันจะมีรอยต่ออยู่เนี่ยถ้าเป็นล้อเล็กเนี่ยครับรถเล็กเนี่ยบางครั้งมันมันปิ้นนะครับล้อมันปิ้น แฉลบได้นะครับแต่สำหรับ รถใหญ่เนี่ยนะครับเวลาที่ ที่เหยียบไปบนรอยต่อเนี่ยมันมันไม่มีผลนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ที่บอกว่าเอ๊ะทำไมรถ ใช้ในเมืองทำไมไม่ใช้เกียร์ออโต้ล่ะนะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับสำหรับผมเนี่ยรถที่มีคลัตช์เนี่ยมันดูมันมันดิบดีอ่ะผมชอบประมาณนี้นะครับ มันมันให้ อ่าเขาเรียกอะไรความ ความความก้าวร้าวดีนะครับหมายถึงว่าตัวรถนะครับการจะออกตัวเนี่ยเราจะออกแบบยังไงก็ได้เอาออกแบบยกหน้ายังได้เลยนะครับ ตอนตอนที่ซื้อมาใหม่ๆก็โอ้โหออกตัวไม่เป็นครับออกตัวแรงไปหน่อยล้อหน้ายกเลยนะครับ แล้วก็นะครับ ในการที่ว่าเราเดินทางไกลเนี่ยนะครับการเปลี่ยนเกียร์การอะไรมันมันอยู่ที่ตัวเราเลยมันอยู่ที่มือเราเราควบคุมมัน นะครับแต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยนะครับการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยเราเรา ขึ้นอยู่กับรอบเครื่องยนต์นะนะครับ คือตัวรถมันมันมันจะคำนวณของมันเองตามผู้เลขของมันนะนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในการขึ้นเขาลงเขาอะนะครับถ้าเป็นรถ เกียร์ธรรมดามีคลัตช์อย่างเงี้ยนะครับมันมี engine brake ที่ช่วยเราได้เยอะนะครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้ค่อนข้างอันตรายนะครับ แล้วก็ในการลงเขาเนี่ยนะครับผมเห็นมาเยอะนะครับที่ว่า เอ่อเขาเรียกอะไรคลัตช์ไหม้นะครับสำหรับรถเกียร์ออโต้นะครับ อันนี้อันตรายนะครับ ก็แล้วแล้วแต่คนชอบนะ ผมผมไม่ไม่ไม่บอกว่ารถเกียร์ออโต้ไม่ดีนะ แล้วแล้วแต่คนนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมชอบแบบนี้มากกว่า นะครับ มันดิบดีโหดดีนะครับ แต่ว่า อาอาจจะมี ในเมืองบอกว่าอาจจะบีบคลัตช์เยอะอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปเสียเวลาบีบคลัตช์เปลี่ยนเกียร์อะไรอย่างเงี้ย มันมันก็แล้วแต่สไตล์คนนะครับ ถ้าเราคล่องแล้วอะไรแล้วเนี่ยมันมันก็ไม่ยากไม่เย็นอะไรแล้วยิ่ง CB ห้าร้อย X เป็นรถที่ เอ่อออกตัวง่ายมากนะครับ โอกาสที่ว่าปล่อยคลัตช์ดับนี่น้อยน้อยมากครับ เขาเป็นรถที่ขับง่ายนะครับ ก็ แล้วแต่คนชอบดีกว่าเนาะ สำหรับผมเนี่ยผมว่าผมลงตัวแล้วนะครับ คือถ้ามีโอกาสเปลี่ยนรถที่ ซี ซี สูงขึ้นนะครับ ผมก็ยังยังจะเลือกรถที่ที่มีมีคลัตช์อยู่เหมือนเดิมนะครับ หรือเต็มที่ก็อาจจะเป็น ที่เป็นคลัตช์ในตัวจะพูดยังไงดีก็เหมือนเหมือนพวกแอฟริกาทวินอะไรพวกนี้เนาะ มัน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 เราก็ ใช้อะไรกดเปลี่ยนเกียร์ด้วยไฟฟ้าหรืออะไรที่เป็นปุ่มนะ ก็เอาไว้โอกาสหน้าไกลๆครับ เพราะว่ามันแพงนะครับ คงคงยากที่จะได้ซื้อนะครับ เขาเขาไปได้นะครับ รถเล็กรถเล็กไปได้ เราก็ไปได้เหมือนกันนะครับ มีมีช่องนิดนึงเราไปแล้วนะครับ วันนี้รถเยอะนะครับ เดี๋ยวผมคุยเพลินผมก็จะเลยได้อีกนะครับ วันนี้โอกาสดีหน่อยครับที่ว่าแดดไม่ค่อยแรงนะครับ บางวันนี่โอ้โหแทบสุกนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมก็สังเกตดูนะครับว่ากระจกส่องหลังเขานี่บานใหญ่ดีนะครับอันนี้เป็นกระจกที่ติดรถมาเลย นะครับ การสังเกต การดูทางด้านหลังนี่โอ้โหชัดเจนดีนะครับ มีส่วนช่วยเราได้เยอะเลยในในด้านความปลอดภัยนะครับ ก็เคยเห็น หลายๆคนนะครับเขาถอดออกเนาะ นี่ไม่ว่าเขานะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ แต่ว่าเวลาที่เขา เขาจะออกเปลี่ยนเลนอะไรเงี้ยเขาไม่เห็นเรานะครับ เขาเขาบางคนก็ชะโงกมาดูมันมันมันก็ยังจะเสียจังหวะนะผมว่านะ แต่ก็ แล้วแต่นะครับ แต่พอพอเห็นว่ารถเขาไม่มีกระจกนี่ผมก็ต้องระวังแล้ว เพราะว่าบางทีเขาจะออกเขาก็เปลี่ยนเลนทันทีเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ แล้วก็รถที่ กระจกเขาสูงนะครับ รถรถยนต์ที่กระจกเขาสูงนี่อันนี้เราระวังนิดนึงเพราะว่าแฮนด์เราก็สูงนะครับ เดี๋ยวจะไปปะกับเขาเข้านะครับ แฮนด์เรากับกระจกเขานะครับ แต่ถ้าเป็นรถเก๋งนี่สบายสบายนะครับ นะอันยูเทิร์นนี้ไม่ใช่นะครับผมเคยเลี้ยวเนี่ยตรงเนี้ยประจำ นะครับแล้วก็ผิดประจำเลยนะครับมันต้องเป็นอีกยูเทิร์นหนึ่ง อย่างนี้ฮะกระจกกระจกปิกอัพก็สูงนะเราต้องปล่อยเขาหน่อยนะครับ ไปนิดนึงไปละนะครับเนี่ย ในการเดินทางนะครับถ้า โอกาสหน้าเนี่ยผมอยากจะเดินทางเนี่ยไปท่องเที่ยวเนี่ยถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนี่ยก็ ก็คิดอยู่ในใจว่าคงจะเป็นการเดินทางคนเดียวแล้วก็เก็บภาพมาฝาก ท่านผู้ชมนะครับ ก็การเดินทางคนเดียวมันมันก็สะดวกดีนะครับตอนคลิปก่อนๆที่ผมไปหลวงพระบางคนเดียวเออมันก็ มันก็ไม่เหงานะครับบางคนว่าเออไปคนเดียวมันจะเหงาไหมอะไรไหมนะครับก็ไม่เหงานะครับเพราะว่าผมไปผมก็ถ่ายคลิปไปพูดไป เดินอยู่คนเดียวมันก็ เออมันก็ไม่มีอะไรมาขัดจังหวะดีบางทีถ่ายเพลินๆไปไม่ได้กินข้าวอะไรเงี้ย นะครับไปกินเวลาไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราไปหลายคนเนี่ยบางที เออนึกจะจอดถ่ายรูปตรงไหน นะครับจะกินจะนอนตรงไหนมันก็ ต้อง ต้องคุยกันอะไรอย่างเงี้ย นะแต่ถ้าไปคนเดียวมันมันอยู่ที่เราเลยนะครับมันก็สะดวกดี นะครับ และอีกอย่างหนึ่งบางคนเนี่ยเขาก็ไม่สะดวกเรื่องเวลา อ้าวเราเราว่างเขาไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ไม่สะดวกเรื่อง เอ่อค่าใช้จ่าย บางคนก็ เออไม่ชอบขับไกลเหนื่อยตากแดดตากฝนมันมันแล้วแต่นะครับ ถ้าเราไปคนเดียวเนี่ยมันก็สะดวกนะครับ ก็เป็น อีกอรรถรสหนึ่งนะครับซึ่ง ผมเชื่อว่า มีหลายๆคนนะครับหลายๆช่องที่เขาเขาก็ไปคนเดียวนะครับ ช่องใหญ่ๆก็มีเยอะนะครับเขาไปคนเดียว เขาก็มีสไตล์มี อะไรหลากหลายของเขาอะเนาะมีคนคนเดียวสบายอยู่แล้วนะครับ ใกล้จะถึงที่ยูเทิร์นผมแล้ว ครับอันนี้ไม่ผิดแน่นะครับเพราะผมเห็น Honda Big Wing อยู่อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับ มากี่ครั้งกี่ครั้งก็หลงนะครั้งนี้ไม่หลงฮะ เตรียมตัวมาอย่างดีนะครับ ไม่พลาดไม่พลาดนะครับ อ่าอีกเรื่องนึงนะครับ ในการขับรถ บิ๊กไบค์นะครับ ก็ได้มิตรภาพที่ดีๆกลับมาเหมือนกันนะครับเพราะว่า คนที่เขา ใช้บิ๊กไบค์เหมือนกันนะเวลาที่เราเจอกันระหว่างทางนะครับ ก็ทักทายกันนะครับ บางคนเนี่ยอยู่เลนตรงข้ามเลยนะครับ วิ่งสวนกัน เขายังยกมือให้เลยครับเออผมก็ประทับใจ ครับก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ก็นะครับ เป็นการขับรถ นะครับ พาแม่ทับทิมมาเข้าศูนย์นะครับ ก็เก็บบรรยากาศในการ ขับรถนะครับ มาให้เพื่อนๆให้ท่านผู้ชมได้ได้รับชมด้วยนะครับ ก็เป็นการคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ให้ ท่านที่สนใจนะครับ อยากจะใช้รถ รุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะครับ จะได้เป็นเครื่องมือในการตัดสินใจเลือกด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวพอเรา ไปตรวจเช็คเสร็จเรียบร้อยนะผมก็จะมามาแจ้งว่า เราหมดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะครับ ถึงแล้วครับ Honda Big Wing กรุงเทพนะครับ หรือเลียบด่วนรามอินทรานะครับ การใช้บริการก็ไปด้านหลังได้เลยนะครับ ถึงแล้ว จากบ้านผมมาแค่เท่าไหร่ ยี่สิบหก นาทีเองนะครับ ไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะออกมา มารับรถเลยนะครับ ผมจองไว้คิวแรกนะครับ แล้วก็ ของศูนย์ที่นี่เขาจะเริ่ม เก้าโมงครึ่งนะครับ
โอเคครับ แล้วเดี๋ยว ได้ผล การตรวจสภาพยังไงค่าใช้จ่ายเท่าไหร่งาเดี๋ยวก็เรามา ดูกันนะครับผม โอ้มีรถเข้ามาเยอะเลยนะเนี่ย เนี่ยตัว ซี อาร์ เอฟ สามร้อย Rally เนี่ยผมก็อยากได้นะครับ แต่มันคงต้องไปลุยทางดิบๆร่างกายคงต้องแข็งแรงหน่อย นะครับ อ่า Honda Big Wing ครับบางกอก นะครับ เดี๋ยวดูกันอีกทีครับผม
เสร็จแล้วครับสำหรับการเช็คระยะ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ ก็หมดค่าใช้จ่ายนะครับ เอาว่า แบบปกติก่อนนะครับ ก็หมดไปที่ แปดร้อยกับสองบาทนะครับ ก็มีการเปลี่ยนกรองอากาศนะครับ กรองอากาศนี่อยู่ที่ สองร้อย กว่าบาทนะครับ แล้วก็ค่าบริการในการตรวจเช็คต่างๆนะครับ ก็อยู่ที่ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ ก็รวมเป็น แปดร้อยสอง บาท นะครับ แล้วก็มีส่วนที่นอกเหนือนะครับ พอดีของผมเนี่ย ทางช่างเขามาเจอว่าผ้าเบรกหน้ามัน เนื้อผ้าเบรกมันเหลือบางมากนะครับ เพราะว่าไอตัวผ้าเบรกอันเนี้ยผมเปลี่ยนที่ร้านด้านนอกมานะครับ ก็คุณภาพก็ คงระดับพอใช้งานนะครับ ก็เลยทำให้หมดอยู่ที่ประมาณแปด เปลี่ยนมาใช้มาประมาณ แปดพัน โลนะครับก็ก็จะหมดแล้วนะครับนี่ทางศูนย์ก็บอกว่าเออมันบางแล้วนะ ควรจะเปลี่ยนนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ อยู่ที่ชุดหนึ่งผ้าเบรกหน้าของนิชชินก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็ใช้ได้อีกเป็นหมื่นโลนะครับ อันนี้ก็ รวมแล้วนะครับรวมค่าเปลี่ยนค่าเปลี่ยนผ้าเบรกนี่อยู่ห้าสิบสามบาทเอง นะครับ แล้วก็รวมทั้งสองอย่างก็อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย กว่าบาทนะครับ ในการมาเข้าศูนย์ครั้งนี้นะครับ โดยปกตินะครับรถจะว่ารถเล็กหรือรถใหญ่ก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ ผ้าเบรกหน้าเนี่ยจะเป็นตัวที่หมดก่อนนะครับ เพราะการการใช้เบรก มอเตอร์ไซค์เนี่ย นะครับเบรกหน้าจะใช้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเบรกหลังจะใช้อยู่ที่ ยี่สิบ นะครับหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ เป็นเป็นการเบรกที่ ถูกต้องนะครับ ก็เคยเจอครับน้องคนนึงบอกผ้าเบรกหน้าไม่สึกเลยนะครับเพราะใช้แต่เบรกหลังไอ้อย่างเงี้ยไม่ถูกนะครับใช้ไม่ถูกก็ต้องต้องบอกเขาว่าให้ให้ไปหัดจากการใช้รถใหม่นะครับอันตรายนะครับ สำหรับครั้งหน้านะครับผมก็ ทางศูนย์ก็นัดมาเช็คที่ สองหมื่นสี่พัน โลนะครับ สองหมื่นสี่พัน โลนี่แหละจะเป็นการเช็คใหญ่นะครับก็จะมีการ เช็ควาล์วนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับถ่ายน้ำมันเบรกนะครับซึ่งน้ำมันเบรกเนี่ยควรจะถ่ายทุกสองปีนะครับแล้วก็ถ่ายน้ำมันน้ำหล่อเย็นนะครับในครั้งหน้านะครับก็จะมีหลายรายการหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้ต่อไปได้ยาวนะครับ แล้วก็อาการผิดปกติใดๆที่ใช้มาถึงระยะนี้ก็ยังไม่มีนะครับยังไม่มีก็มีที่ว่าต่อเปลี่ยนผ้าเบรกไปแล้ว ครั้งหนึ่งนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ที่ที่ที่ได้เปลี่ยนนะครับก็นะครับรถใหญ่มันน้ำหนักมันเยอะนะครับดังนั้นก็ ต้องใช้เบรกเยอะนิดนึงนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ การใช้ CB ห้าร้อย X นะครับก็ขับรถไปแล้วก็ชวนท่านผู้ชมคุยไปด้วยนะครับ บางท่านอาจจะบอกโอ้ยไม่มีสาระอะไรก็นะครับก็นึกว่าคุยเป็นเพื่อนกันแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและโอกาสหน้านะครับมีทิปดีๆก็จะมานำเสนอให้กับ ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ